สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เรามาทำผัดพริกแกงถั่วแบบเจกินกันครับ น่ากินแบบนี้คลุกกับข้าวสวยอร่อยนะครับ เริ่มจากน้ำมันสำหรับผัดครับใส่ลงไปได้เลยครับ พอน้ำมันเริ่มร้อนตามด้วยพริกแกงเผ็ดเจครับ อันนี้ผมซื้อมาสำเร็จนะครับ เพราะว่าเน้นความสะดวกสบายครับ จากนั้นผัดให้พริกแกงเริ่มหอมก่อนครับ พอพริกแกงเริ่มหอมดีแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใส่โปรตีนถั่วเหลืองหรือว่าหลายๆคนอาจจะเรียกว่าโปรตีนเกษตรนะครับ คล้ายๆกันนะครับนำไปแช่น้ำให้นุ่มนะครับ แล้วก็บีบเอาน้ำออกครับ ใส่น้ำสะอาดเล็กน้อยนะครับ ตามด้วยถั่วฝักยาวครับ อัตราส่วนทั้งหมดอยู่ท้ายคลิปนะครับ สามารถรอดูได้เลยครับ จากนั้นผัดให้ทุกอย่างเข้ากันดี แล้วก็ถั่วสุกแบบนี้ครับ นี่นะครับ จะออกมาหน้าตาแบบนี้เลย เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราจะเริ่มปรุงรสชาติจากน้ำตาลปี๊บครับ ตามด้วยผงปรุงรสเห็ดหอมเจครับ ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมครับ แล้วก็ตบด้วยซอสเห็ดหอมครับ จากนั้นผัดให้ทุกอย่างเข้ากันดีรอจนกว่าน้ำตาลปี๊บจะละลายครับ ขั้นตอนนี้ให้เร่งไฟแรงๆครับ จะได้มีความฉุนหอมน่ากินครับ ตอนนี้นะครับเราผัดมาจนเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วก็โรยใบมะกรูดซอยลงไปได้เลยครับ จากนั้นผัดอีกสักครู่รอจนกว่าใบมะกรูดจะสุกมีกลิ่นหอมครับ ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเมนูผัดพริกแกงถั่ว อันนี้เป็นเมนูเจนะครับ ง่ายๆเพื่อนๆที่ทานเจสามารถทำตามได้เลยครับ อัตราส่วนเดี๋ยวผมขึ้นให้ตรงท้ายคลิปให้เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วเพื่อนๆก็นำไปทำได้ วันนี้ต้องขอบคุณที่ติดตามรับชม ใครอยากให้ผมทำเมนูเจอะไรสามารถคอมเมนต์บอกกันได้ครับ ผมจะหาทำมาฝากในช่วงเทศกาลกินเจนี้ครับ วันนี้ต้องไปแล้วนะครับ นี่นะครับ อัตราส่วนอยู่ตรงนี้เลยครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ต้องขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ